สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้มาฮับน้องชายครับ กลับไปทำงานที่บ้านครับ ตอนนี้อยู่ที่สนามหลวงครับพี่น้อง บ้านนอกเข้ากรุงครับ <laughs> สิพากันย่างไปเที่ยววัดพระแก้วครับ เบิ่งด้านข้างบรรยากาศ ช่วงจังหวะไปเที่ยว เดินเที่ยวชมวัดพระแก้วครับ นี่ ลุงป้าอาวอา พ่อแม่พี่น้องมาครับ น้องชาย โอ้ บัดเข้าฮ่มเลยคือจั่งเย็นแท้ละ นี่อยู่สนามหลวงครับพี่น้อง อันนี้มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ เห็นอยู่ไหน <coughs> หม่องหั้นที่เป็นหม่องทำพิธีแหกนาขวัญครับ รถเด้อ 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 เข้าฮ่มเด้อ แดดฮ้อน หาจิบเอาเม็ดเข้าบ่พุ้นล่ะ ครับ ตรงสถานที่ทำพิธีจรดพระนางคันแรกนาขวัญครับนั่น ผมไปเดินซ้ายนะครับ ศาลฎีกาครับนะ เห็นอย่างนี้นะ บ้านนอกเข้ากรุงครับพี่น้อง ค่อยได้มาจากเที่ย มีน้องชายพานำไป ถนนหน้าพระธาตุ
อ๋อ รู้แล้วงานอะไร
มาพี่ก็ได้ เอาถ่ายพี่นะ
ไปไปไป
โยมเข้าวัดพระแก้วขาสั้นไม่ได้นะกางเกงขาสั้นเข้าวังไม่ได้ ถ้าไม่มีตรงนี้มีขายนะ แค่ดึงลงหน่อย
มาเตรียมตัวข้ามถนน
โอ้ ของแท้ บ่ย่านหลูเลยเลยอยู่ใต้นี่น่ะ ฮะ อันนี้อยู่ใต้ดินนี่น่ะบ่ย่านหลูเลย ฮะ บ่ย่านหลูเลยมันอยู่นี่ใต้ดินเด้ฮะ เอาพี่น้องบ้านนอกเขากรุงเอาเท่านี้ก่อนคลิปเนี่ยไปถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งไหมตอนนี้อยู่สั้นใต้ดินครับ ลอดอุโมงค์มา ชาวต่างชาติหลากหลายเลยครับ มาจากทั่วสารทิศครับไม่ว่าจะเป็นคนไทยคนต่างชาติครับ หลายอันพันอย่าง เอาบรรยากาศให้พี่น้องมาเบิ่งเท่านี้ก่อนครับ เดี๋ยวถ่ายคลิปบรรยากาศเที่ยววัดพระแก้วให้ชมอีกคลิปต่อไปครับพี่น้อง พ่อใหญ่ธรรมพาบอกได้คือเก่าเด้อพี่น้อง ท้ายคลิปนี้ขอให้พี่น้องเขาโชคกันหมานครับ ร่ำรวยเงินทองครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงครับ ได้คือเก่าครับพี่น้อง สวัสดีครับ